สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอนเทนต์ เจ็ด ฉาก Doctor Strange ซึ่งใน part นี้ก็เป็น part ที่ สอง แล้วนะครับ และก็ part แรกนั้นเราทำไปแล้ว สี่ ฉาก และหลังจากนี้ก็จะเป็นฉากที่ ห้า หก และ เจ็ด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับ
งั้นปณิธานของพวกเรา ก็คง ไม่น้อยหน้า
ฉากที่ ห้า สู้กับธานอสพลังกายภาพปะทะพลังเวท ครับ ถ้าจะพูดถึงการต่อสู้แบบถวายชีวิตของ Dr.strange น่าจะเป็นการต่อสู้แบบขังตัวเองไว้ตลอดกาลกับดอร์มามู แต่หากจะถามว่าการต่อสู้ครั้งไหนที่จะเต็มที่สุดของ Dr.strange คงไม่มีใครปฏิเสธการปะทะพลังของจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดกับมหาไททันที่มี Infinity Stone อยู่กับตัวถึง สี่ เม็ด จริงๆ การต่อสู้ของ Dr.strange ที่มีต่อธานอสนั้น ด็อกเตอร์เริ่มสู้ตั้งแต่ตอนที่ธานอสก้าวเข้ามาเหยียบดาวตั้งแต่ก้าวแรกแล้วครับ
แกอาจจะเสียใจ เพราะเจ้านั่นหากแกมาเจอปรมาจารย์แห่งเวท
ในตอนนี้ Dr.strange ไม่ได้แค่พูดคุยกับธานอสเพื่อยืดเวลาออกไปเท่านั้น แต่จุดหลักคือ Dr.strange กำลังอ่านหยั่งเชิงความคิดของธานอสว่าธานอสเป็นคนแบบไหน มีโอกาสไหมที่จะไว้ชีวิตทุกคนหากมอบมณีให้ไปแบบง่ายๆ และเมื่อรู้แล้วว่าธานอสเป็นคนแบบไหน เขาจึงเริ่มต้นเปิดฉากการต่อสู้ สู้ให้ถึงที่สุดทำให้ธานอสเข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่ธานอสต้องการคือมณีไม่ใช่ชีวิตของโทนี่สตาร์ก Dr.strange ปล่อยให้อเวนเจอร์การ์เดียนสู้ยื้อไปจนถึงเวลาที่คำนวณแล้วว่าหากถึงเหตุการณ์ที่ธานอสดีดนิ้ว เมื่อนั้นสกอตแลงก็อยู่ในมิติควอนตัมไปแล้ว ซึ่งก็ยื้อมาได้จนถึงตอนที่โทนี่สู้จนเกือบตายด้วยเช่นกัน Dr.strange จึงได้ตัดสินใจมอบมณีให้กับธานอส เพราะถึงตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าธานอสนั้นเป็นคนรักษาคำพูด นั่นคือการต่อสู้ในระนาบของแผนการ ส่วนในระนาบของพลังการต่อสู้ก็สนุกไม่แพ้กันครับ ความพิเศษของฉากการต่อสู้ของธานอสกับหมอแปลกก็คือความแปลกใหม่ที่ใหม่ไปจากทุกการต่อสู้ของเหล่าฮีโร่ที่เราเคยเห็นมา ครั้งที่ Dr.strange Ancient One ต่อสู้กับไคซิเรียสในมิติกระจกนั้นว่าอลังการแล้ว การต่อสู้ในแบบแฟนตาซีฮีโร่ครั้งนี้ของมหาจอมเวทกับมหาไททันนั้นสามารถทำให้เราตื่นตาตื่นใจได้ไปอีกแบบ Dr.strange โชว์ทุก skill เวทที่ตัวเองมี ทั้งเสกแร่แปรสภาพได้ดั่ง Reality Stone ใช้ไหวพริบต้านทานพลังที่หนักหน่วงของ Power Stone ได้ ก่อนหน้านี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายตนได้ราวกับพลังของ Space Stone และแยกร่างควบคุมวิญญาณได้ดั่ง Soul Stone ทั้งนี้หมอแปลกยังทุ่มสุดตัวด้วยเวทต่างๆนานา ใส่หมดไม่ต่างจากธานอสที่จัดเต็มด้วยการพลิกแพลงความสามารถของอัญมณีได้อย่างเหมาะสมเข้ากับสถานการณ์ และกับ Dr.strange นี้ธานอสใช้มณีครบทุกเม็ดที่มีอยู่ ทั้ง Power Stone สำหรับโจมตี Reality Stone กับ Soul Stone ที่ใช้แก้ทางพลังแยกร่างของ Dr.strange แต่ที่น่าสนใจจริงๆคือจังหวะนี้ครับจังหวะที่ธานอสใช้พลังของ Space Stone โจมตี ในตอนนี้ธานอสคงรู้แล้วว่าคนที่ต่อกรด้วยยากที่สุดคือ Dr.strange ธานอสจึงคิดดีด Dr.strange ออกไปที่อื่นด้วย Space Stone แต่ยังดีครับที่ Dr.strange แก้ทางได้ทันก่อนจุดนี้แสดงให้เห็นว่าธานอสยอมรับและกลัวความสามารถที่ซ่อนอยู่อื่นๆของ Dr.strange จริง มาถึงข้อสงสัยที่ว่าตอนที่สู้กับธานอสทำไม Dr.strange ไม่ใช้วิธีเดียวกันกับตอนที่ปราบดอมามูคือขังธานอสไว้ในมิติกาลเวลา หนึ่งเลยครับคือ Dr.strange ไม่สามารถจะเอา Time Stone ออกมาเสี่ยงให้ถูกชิงไปได้ ถ้าสังเกตการต่อสู้ Dr.strange เคยพยายามขังธานอสด้วยการสร้างมิติกระจกแล้วครับแต่ก็ถูก Power Stone ทำลายได้อย่างง่ายๆการขังธานอสไว้ในมิติกระจกไม่สามารถขังได้ตลอดกาลก็จริงแต่มันก็สามารถหยั่งพลังความสามารถของธานอสได้ครับ การที่ Dr.strange จะขังธานอสไว้ในมิติเวลาได้ธานอสต้องไม่มี Power Stone เพราะ Power Stone คือกุญแจชัยชนะของธานอสลำพังเพียงแค่ Soul Stone Space Stone กับ Reality Stone ผมว่าสู้ ulti skill ของ Time Stone ไม่ได้ครับแม้ Space Stone จะเคลื่อนย้ายไปทุกที่ได้แต่ไม่น่าจะมีพลังพอจะเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลา ส่วน Reality Stone ก็เช่นกันแม้จะแยกภาวะความเป็นจริงได้แต่ก็ไม่น่าจะมีพลังมากพอจะเอาชนะเวลา Soul Stone ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไม่มีประโยชน์ในมิติเวลาครับ แต่ถ้าหากสาม gem นี้มี Power Stone อยู่ด้วย Time Stone ก็อาจจะแพ้และตายได้อย่างเขียดเพราะความสามารถพิเศษของ Power Stone คือ buff เพิ่มพลังให้กับสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการเพิ่มพลังเมื่อมี Power Stone Reality Stone ก็อาจจะแยกความเป็นจริงในมิติเวลาได้ง่ายและไม้ตายของ Space Stone ก็คือจะยิ่งสามารถคริโจมตีจุดอ่อน Time Stone ได้แบบเบเบ Space Stone อาจจะมีพลังมากพอที่จะถึงขั้นทะลุมิติเวลาได้เลยดังนั้นแล้ว Dr.strange จึงไม่คิดจะเอา Time Stone ออกมาเสี่ยง และที่สำคัญหมอแปลกน่าจะลองใช้วิธีนี้ใน สิบสี่ล้านหกร้อยห้า วิธีนั้นแล้วครับ จบซีนต่อสู้ของมหาไททันกับมหาจอมเวทที่ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกติดหนึ่งในสามของการต่อสู้ที่ดีที่สุดในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เลยทีเดียวครับ มาถึงฉากโคตรชอบที่หกการกลับมาอีกครั้งของหมอแปลก เราอาจจะคาดเดาแผนการของ Dr.strange หลังจากที่เขาได้รู้วิธีเอาชนะธานอสได้ แต่มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าตอนที่เขาถูกดีดนิ้วเป็นฝุ่นไปแล้วนั้นเขามีสภาพจอดับเหมือนคนอื่นๆหรือไม่หรือณวินาทีที่เขาได้กลับมาเขาเดินทางไปที่ไหนมาบ้างก่อนที่จะปรากฏตัวมายังสมรภูมิเอ็นเกม เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับในศึกเอ็นเกมว่าตอนที่ Dr.strange กลับมาเขาได้มาพร้อมกับกองทัพนักรบทั้งจักรวาลการที่เราได้เห็น Dr.strange เตรียมการไว้เสร็จสรรพแล้วแบบนี้ยืนยันได้ว่าเมื่อห้าปีก่อน Dr.strange มองเห็นอนาคตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ได้จริงแล้วรู้จุดสิ้นสุดของมันด้วย อนาคต สิบสี่ล้านหกร้อยห้า ความเป็นไปได้ที่ Dr.strange เคยเห็นมันมีโอกาสเป็นไปได้ทุกอันแถมยังมีโอกาสแพ้ถึง สิบสี่ล้านหกร้อยสี่ ความเป็นไปได้การวางแผนทุกอย่างต้องรอบคอบแม่นเป๊ะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาระหว่างที่ธานอสได้ Time Stone ไปจาก Dr.strange แล้วไปสู้อยู่กับพวกอเวนเจอร์บนโลกเขามีเวลาเตรียมการแค่ช่วงก่อนถูกดีดนิ้วกลายเป็นฝุ่น หมอแปลกต้องไปทำอะไรบ้างในช่วงนี้ หนึ่งเลยเขาน่าจะแยกจิตของเขาออกไปอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าและในอีกห้าปีข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แน่นอนว่าเขาต้องไปหานักเวททั่วโลกเป็นอันดับแรกก่อนและให้ทุกคนช่วยส่งสารไปยังนักรบในดวงดาวต่างๆใครที่ถูกดีดสลายคนที่อยู่ต้องเตรียมการไว้รอ นอกจากส่งข่าวสารไปทั่วอวกาศแล้วอีกหนึ่งภารกิจสำคัญเพื่อให้ชัวร์ว่าจะชนะ Dr.strange ต้องเดินทางเข้าไปดูสกอตแลนด์เพื่อให้แน่ใจว่ามนุษย์มดได้เข้าไปอยู่ในมิติควอนตัมได้ถูกจังหวะถูกต้อง แล้วกับคำถามที่ว่าตอนสลายกลายเป็นฝุ่น Dr.strange จอดับไปเหมือนคนอื่นหรือไม่เรื่องจอดับน่าจะเหมือนคนอื่นครับไม่มีร่างกายแล้วทุกอย่างดูมืดแต่สิ่งที่ Dr.strange น่าจะต่างจากคนอื่นก็คือเขาอาจจะยังมีดวงจิตที่มีสติอยู่เพียงแต่แค่ล่องลอยทำอะไรไม่ได้ได้แต่เพียงแค่จดจำและรอคอยวันที่จะได้ฟื้นกลับมาหรือถ้าไม่เป็นอย่างนั้นจอดับไปโดยปริยายเหมือนคนอื่นๆ Dr.strange ก็แค่วางแผนให้ว่าถ้าเขากลับมานักเวทที่ยังอยู่ก็แค่ช่วยเตือนสติทบทวนความจำเพื่อให้ Dr.strange ได้สานภารกิจต่อ
เฮ้ นายบอกโอกาสชนะหนึ่งในสิบสี่ล้าน มันใช่อันนี้ปะ ถ้าฉันบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะไม่เกิด ขอให้มันใช่เถอะ
และในตอนที่ Professor Hulk ดีดนิ้วให้ทุกคนได้กลับมาช่วงที่ทอแคปและโทนี่สู้อยู่นั่นแหละครับคือช่วงที่ Dr.strange ไปเรียกให้ทุกคนเตรียมตัวพร้อมรบกับธานอสบนดาวโลก
แล้วผมกลายเป็นฝุ่น ผมคงหมดสติ พอตื่นขึ้นมาก็ไม่เห็นคุณแล้ว เจอ Dr.strange เขาก็ทำไอ้วงไฟเหลืองๆ แบบที่เขาชอบทำบ่อยๆ
งั้นเลยเหรอถามจริง
ทำไรฮะ รู้สึกดีจัง
บทสรุปของสงครามนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าฝ่ายอเวนเจอร์นั้นชนะชนะธานอสที่มาจากปี สองพันสิบสี่ แล้วสมมุติว่ามหาไททันที่พวกอเวนเจอร์ต่อกรด้วยไม่ใช่ธานอสปี สองพันสิบสี่ แต่เป็นธานอสปี สองพันสิบแปด ที่สมมุติซ้ำอีกทีว่ายังไม่ถูกทอตัดหัวแล้วรู้ว่าพวกอเวนเจอร์กลับไปรวมมณีจากอดีตได้ ธานอส สองพันสิบแปด กลับมาขัดขวางอีกครั้งโดยที่ไทม์ไลน์นี้ไม่มีธานอส สองพันสิบสี่ เข้ามาข้องเกี่ยว คุณคิดว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงผมว่ามันต้องเป็นงานหนักของพวกอเวนเจอร์แน่นอนครับเพราะรู้กันดีอยู่ว่าธานอสปี สองพันสิบแปด มีความนิ่งและเก๋ามากขนาดไหนสถานการณ์ที่ทำให้ธานอสปี สองพันสิบสี่ แพ้นั้นเข้าใจได้ไม่ยากครับ หนึ่งเลยธานอส สองพันสิบสี่ ฮึกเหิมว่าตนเคยชนะในอนาคตก็เลยประมาท สอง เหล่าอเวนเจอร์เคยแพ้มาแล้วจึงมีความรอบคอบในการต่อสู้มากขึ้นและที่สำคัญรู้ skill การต่อสู้ของธานอสดี ส่วนธานอส สองพันสิบสี่ นั้นไม่รู้เทคนิคความสามารถของอเวนเจอร์แต่ละคนมาก่อนเลยครับและที่สำคัญไม่แพ้กันถ้าถุงมือที่โทนี่สร้างตกไปอยู่ในมือของธานอสปี สองพันสิบแปด รับรองว่าชาวโลกและชาวจักรวาลจบไม่สวยอีกรอบ ดีที่มันไปอยู่ในมือธานอสปี สองพันสิบสี่ ที่ต้องมาด้นสดเรียนรู้การใช้ Infinity Gauntlet ท่ามกลางสนามรบ เรียกว่าธานอสปี สองพันสิบสี่ มาแบบมั่นใจแต่เสียเปรียบทุกประตู และนี่อาจเป็นสิ่งที่ Dr.strange รู้ดีอยู่แล้ว ในซีนการกลับมาของเหล่าฮีโร่ที่กลายเป็นฝุ่น การปรากฏตัวของฮีโร่แต่ละตัวนั้นเป็นที่น่าสนใจและทำออกมาได้เท่อย่างถูกจังหวะ เสียงของฟอลคอน
หันทางซ้าย
การเปิดตัวของทีชาร่า การกลับมาของปีเตอร์พาร์เกอร์ พวกเขาเหล่านี้มีความหมายและโดดเด่น แต่ที่ผมชอบที่สุดคือการปรากฏตัวกลับมาของ Dr.strange มีใครรู้สึกแบบผมไหมครับ แม้เขาจะลอยตัวลงมาจากวงแหวนเป็นคนแรก แต่การถูกจับจ้องนั้นไม่เท่าการปรากฏตัวของฮีโร่อื่นๆ ไม่รู้สึกว้าวเท่หรือเซอร์ไพรส์เท่าที่ควร แต่แบบนี้แหละครับที่โคตรบอกอะไรหลายๆอย่างได้ดีจากตัว Dr.strange เพราะนี่น่าจะเป็นความตั้งใจหนึ่งของทีมสร้างและผู้กำกับด้วย Dr.strange นั้นเคยเป็นหนึ่งทะเยอทะยานและเย่อหยิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันมาจากความพยายามและแผนที่แยบยลของเขาล้วนๆ หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงเชิดหน้าบอกว่าตนคือบุคคลสำคัญ แต่ตอนนี้เขาไม่แม้แต่อยากจะเป็นจุดเด่นในสายตาใคร เพียงแต่แค่ขอช่วยทำให้ได้เท่าที่ทำได้ จากภาคแรกอัตตาที่เขาเคยมีเขาละวางมันได้อย่างสนิทใจแล้ว ขณะอยู่ในสงครามก็ยังมีสติใจเย็น รอจังหวะที่สำคัญตัดสินชะตาจักรวาลและความลับที่เขาเก็บไว้จากวันที่บอกโทนี่ด้วยน้ำเสียงที่หนักอึ้งว่าวิธีชนะมีแค่หนึ่ง วันนี้มันหนักอึ้งยิ่งกว่า แต่เขาจำต้องทำ ดังเช่นวันที่มองหน้าโทนี่ด้วยแววตาที่ขอโทษ หนึ่งเดียวมันมีโอกาสแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆ
เราชนะเท่าไหร่ แค่หนึ่ง
การที่คนคนหนึ่งรู้ว่าอีกคนกำลังจะตายแล้วต้องปล่อยให้เขาตายนั้นมันเจ็บ ถึงแม้ต้องแลกกับอีกหลายล้านชีวิตก็จริง แต่มันก็ต้องทำลายหนึ่งชีวิตที่มีค่าพอๆกันอยู่ดี อย่างที่ธานอสเคยพูดไว้ ทางเลือกยิ่งยากปณิธานยิ่งต้องแกร่ง แม้บรรลุเป้าหมาย แต่สิ่งที่จะติดอยู่ในใจ Dr.strange ตลอดไป คือเขาคือคนที่ปล่อยให้โทนี่สตาร์กตาย ผมไม่เชื่อว่า Dr.strange ไม่ทุกข์ในเรื่องนี้ครับ แต่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะยอมแบกรับมันไว้คนเดียว หากจะมองหาคนที่เสียสละในจักรวาล เอ็ม ซี ยู นอกจากโทนี่สตาร์กที่ทุกคนสรรเสริญก็มี Dr.strange นี่แหละครับ ที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาแบกรับอะไรไว้บ้าง ตราบที่ยังมีชีวิตอยู่อีกหลายพันปี นี่แหละครับ Dr.strange จอมมหาเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เวทมนต์ มาถึงฉากสุดท้ายแล้วครับ ฉากที่เจ็ด จริงๆมันเป็นการรวมฉากหลายฉากในหัวข้อเดียวมากกว่าครับ ผมขอรวมฉากคำคมที่หล่อหลอมคนที่มีความยโสอีโก้สูงอย่าง Dr.สตีเฟนวินเซนต์สเตรนจ์ให้กลายมาเป็นคนที่ยอมทำเพื่อส่วนรวม และทำให้เรารักตัวละครตัวนี้ได้มากขึ้น คำแรกเลยที่ผมฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันทั้งเท่และจริงก็คือคำว่าไม่ทุกสิ่งที่ make sense ก็ไม่จำเป็นที่ทุกสิ่งต้อง make sense คำนี้แม้หนังจะพยายามอธิบายให้ Dr.สเตรนจ์กับคนดูทุกคนซึมซับยอมรับการมีอยู่ของเวทมนต์ได้ง่ายขึ้น ถึงจะกำปั้นทุบดินสักหน่อยแต่มันก็จริงตรรกะไม่ใช่ทุกสิ่ง เพราะบางสิ่งก็ไร้ตรรกะ บางเรื่องเรารู้ว่ามันมีแม้จะหาเหตุผลมาอธิบายการมีอยู่ของมันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งไม่อยากยอมรับว่ามันมีอยู่จริง แต่ลึกๆเราก็ดันยอมรับว่ามันมี การเชื่อสัญชาตญาณน่าจะทำให้เราเข้าใจปัญหาและสว่างได้ในความมืด คำคมที่สอง ความผยองและหวาดกลัวจะปิดกั้นปัญญาไม่ให้เรียนรู้บทเรียนใหม่ที่ง่าย แน่นอนครับ คำนี้ตรงๆเลย คนที่คิดว่าตัวเองเก่งอยู่แล้วจะไม่มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นที่สุดอยู่แล้วนั้น ถูกความหลงตัวเองปิดตาไว้ไม่ให้เห็นว่ายังมีอีกหลายคนที่เก่งกว่า มีเทคนิคแล้วรวดเร็วกว่าอยู่ ใครที่มีความผยองยโสสูงนั้นก็อาจซ่อนความหวาดกลัวอยู่เช่นกัน เพราะกลัวว่าจริงๆแล้วตนเป็นคนรู้น้อย จะกลัวคนอื่นรู้ว่าเรารู้น้อยไปทำไม คนจะชื่นชมเราเมื่อเราฉลาดพอที่จะบอกว่าตัวเองไม่รู้ต่างหาก เมื่อไร้ความผยองและถ่อมตน มีใครไหนเล่าจะหวงวิชากับคุณครับ นี่แหละครับ คือบทเรียนที่แสนเรียบง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมจากวันนี้ได้ คำคมที่สาม เราไม่สามารถกำจัดปีศาจได้ ทำได้แค่อยู่เหนือมัน อันนี้ผมว่าจริงที่สุด มนุษย์ทุกคนไม่สามารถกำจัดกิเลสในตัวได้ จะพูดว่าทุกคนก็ไม่ใช่ครับ แต่มีน้อยมากถึงมากที่สุดที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะไม่มีกิเลสในตัวเลย เราทุกคนที่ฟังที่ดูอยู่ล้วนรู้ว่าตัวเองมีด้านมืดในเรื่องอะไรบ้าง บางคนด้านมืดเปิดเผยเมื่อเจอป้ายสินค้าที่เขียนคำว่าเซลล์ บางคนมีด้านมืดเรื่องเซ็ก บางก็โลภหลงในเงินตราสิ่งของที่ไม่ใช่ของตน ความอยากได้ล้วนแล้วแต่คือกิเลส คือปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัว เราไม่อาจกำจัดมันออกได้ง่ายๆหรอกครับ เพราะกิเลสมันมาจากความอยากและไม่มีใครต้องการเอาสิ่งที่ตัวเองอยากออกจากตัว เพราะฉะนั้นแล้วเรากำจัดมันไม่ได้ก็จริง แต่หลายครั้งที่เราก็เอาชนะมันได้ เมื่อเราห้ามใจไม่ให้อยากได้ เราก็อยู่เหนือมัน เมื่ออยู่เหนือมันได้ปัญหาที่จะตามมาก็ไม่เกิด ท่องเอาไว้ครับ กิเลสมาปัญหาเกิด คำคมที่สี่จากหนังเรื่อง Doctor Strange ก็คือ บางครั้งเราก็ต้องแหกกฎเพื่อค้ำจุนคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่กว่า คำนี้มันมาจากเหตุการณ์ที่ Ancient One ดึงพลังด้านมืดใช้เพื่อให้แข็งแกร่งพอที่จะชนะความชั่วร้าย อันนี้สอนอะไร ถ้าใกล้ๆตัวเราก็คือการทำงานภายใต้กฎขององค์กรครับ การทำตามกฎเป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งคุณธรรมก็ต้องมาเหนือกฎเกณฑ์ ฉลาดอ่านสถานการณ์ให้ขาด จุดประสงค์ของหมอคือต้องรักษาชีวิต ถ้ารู้ว่าทำแล้วคนเจ็บมีโอกาสรอด ถึงข้ามขั้นตอนได้ก็ต้องทำ ตำรวจต้องพิทักษ์สันติราษฎร์จะเขียนใบสั่งจะจับใครควรดูเหตุดูผลดูสถานการณ์ คำว่ากฎหมายต้องเป็นไปตามกฎหมาย คำนี้ควรใช้กับคนที่เห็นชัดว่าตั้งใจทำความผิดจริงโดยจิตใจที่ชั่ว หากทำหน้าที่อย่างมีธรรมาภิบาลแล้ว มันก็จะเกิดคำว่าสันติราษฎร์อย่างแท้จริง สุดท้ายคุณผู้ชายเถียงเมียบ้างนะครับ ถึงเราจะมีกฎเป็นสามีในโอวาท เราก็ต้องทำให้เมียรู้ว่าเรารักเขาอย่างมีเหตุผล มาถึงอีกคำคมหนึ่งครับ อันนี้ผมชอบที่สุด เป็นคำพูดของมอดอที่พูดกับ Dr.strange ว่าจงสู้ราวกับเดิมพันไว้ด้วยชีวิต ใช่ครับ มีหลายครั้งที่เราบอกกับตัวเองว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ เราจะสู้อีกครั้ง แต่เราลืมใส่แรงฮึดสู้ครับ เมื่อไม่มีแรงผลักดันมันก็ทำให้เรายอมแพ้ได้ง่าย ที่ยอมแพ้ได้ง่ายเพราะเราติดนิสัยว่าแพ้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ การเริ่มต้นใหม่ได้เป็นเรื่องดีครับ แต่เริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆคุณจะไม่มีวันชนะ จงคิดสมัยดีกว่าว่าคนเรานั้นไม่ได้มีโอกาสที่ดีเข้ามาได้ง่ายๆ จงรักษาโอกาสนั้นไว้ และสู้ด้วยความรู้สึกที่ว่าเราจะทำมันให้เต็มที่ในทุกจุด ทำอย่างสม่ำเสมอใส่ใจทุกรายละเอียด ยอมเสียเวลาศึกษามัน เมื่อเราเต็มที่ทุกจุดแล้ว เชื่อเถอะครับว่าโอกาสแพ้นั้นมีน้อยมาก และนี่แหละครับคือจุดประสงค์ของคำว่าจงสู้ราวกับเดิมพันไว้ด้วยชีวิต คำคมสุดท้ายจากภาพยนตร์เรื่อง Dr.strange คือคำนี้ครับ ความตายทำให้ชีวิตมีความหมาย ยามได้รู้วันสิ้นสุดของชีวิตนานแค่ไหนก็สั้น คนเราทุกคนล้วนมีคำถามคลาสสิกอยู่ในหัวว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่ออะไร คำตอบของแต่ละคนแตกต่างกันตามสถานการณ์ของชีวิตครับ บางก็ว่าเกิดมาเพื่อดิ้นรนและตายไป บางก็ว่าเกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิต หรือไม่ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ความตายทำให้ชีวิตมีความหมาย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนส่วนใหญ่ล้วนกลัวความตาย ยิ่งคนที่ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย หรือได้เห็นคนใกล้ชิดตายโดยไม่ทันได้บอกลา เราจะฉุกคิดได้ทันทีว่าชีวิตนั้นมีค่ามากขนาดไหน เมื่อความตายใกล้ตัวคำถามประดีประดัง หากอยู่ดีๆต้องหายไปจะได้มีโอกาสขอโทษคนที่เราอยากขอโทษไหม คนที่เราห่วงจะอยู่อย่างไร สิ่งไหนที่ทำค้างไว้ใครจะสานต่อ และจะมีคนจดจำเราไว้ในหัวใจได้นานขนาดไหนกว่าจะลืมเลือนไปตลอดกาล ครับ ชีวิตเรามันมีความหมายขึ้นจริงๆครับ จงทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่มีโอกาสทำ เพราะเมื่อวันสิ้นสุดของชีวิตมาถึง แม้เกิดมานานแค่ไหนเราก็จะรู้สึกว่ามันสั้นมาก ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เจ็ด ฉาก Doctor Strange หวังว่าการทำคอนเทนต์ของผมจะถูกใจทุกๆคนนะครับ และถ้าหากชอบการทำคอนเทนต์ของเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนพวกคุณ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรานะครับ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ